สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะมื้อนี้เมนูขึ้นอยากหมึกย่างไม่ใช่ปลาใช่ไหม
ไม่ใช่
หมึกย่างค่ะพี่น้องค่ะสามโตโลหนึ่งอันนี้หั่นมาโตหนึ่งอันนี้เอามาโซพี่น้องสองโต
ครับ ตัวใหญ่ขนาดไหน
ย่างแบบว่าไฟอ่อนๆเป็นชั่วโมง
ดูครับ
ระวังคอหัก
อ่า
เปิดเลยจ้า
เชิญเจ้าของช่อง
กินก่อน
กินก่อนนะครับ
มีไข่อยู่นิดเดียวอยากกินตัวน้อยๆที่ไข่แน่นๆแต่มันบ่มีพี่น้อง
คิดว่าจะนุ่มนะเนี่ย หอม
นุ่มอยู่
ได้หมักได้ปรุงไหม บอกเลย
อืม
กินเปล่าๆก่อน
น้ำจิ้มสุดยอด
อืม
บ่เหนียว
นุ่มนะ อืม บ่มีผักกับ
ย่างดีไงไข่ไข่จะอยู่ทางดักๆอ้าอืมไข่โคตรแซ่บเลยนุ่มๆมันๆมันบ่แข็งคือจังเฮากินอันนั้นน่ะเด้ตามตลาดนะ
แม่นบ่ อืม
อร่อยย่อยในเด้อพี่น้องค่ะอืมผักแก้มผักแก้ม
มีมะนาวหั่นพร้อม
อืมลูกชายลองหน่อย
โอ้ กินน้อยมักส่วนนี้ อร่อย
น้ำจิ้มเป็นไงแซ่บเวอร์ไหม
แซ่บเวอร์
เอาจานมาลง
อันนี้ได้ซื้อไหม
น้ำจิ้มทำเองจ้า
เอ้าหรอ
อืม
นึกว่าซื้อ อืม
น้องวิวทำเอง
แซ่บแซ่บอืม
เก่งน้อยบอกว่าให้น้องวิวซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นำตลาดพี่น้องแต่น้องวิวบ่ซื้อย่านบ่ถึกใจมาเอ็ดเองค่ะอืมแซ่บ
อืม
ฉันกินไข่ไปแล้ว
อร่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม คู่ทาง
องครักษ์ของบ้านไงไข่ไข่
อืม
เสร็จฉันตัวนี้มีไข่
พักอมตะนาครับบ่นี่
แม่เก็บมา
สดมาก
อืม
อืม
ได้กินไข่หรือยังอืม
ยังเลย
อืมเผ็ดจี๊ดจ๊าดเวอร์อืม
เลิศ อืม
ลูกชายอยากกินนำเลย ป๊าดวางเหงื่อเฮ้ยอันนี้พริกเน้นๆ
อืม
มาจ้า
โคตรฮ้อน บรรยากาศ อีสานบ้านเฮานี่ฮ้อนแล้วพี่น้อง ลูกไม่เอาลูก
ระวังย้อยสายตาลูก
อืม อืม เอาเว้ย เอาไหม
เกือบบ่หมดคำนี้ใหญ่แฮง ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ่ฮู้ว่าน้องวิวสิเฮ็ดคลิปสไตล์ใดอาจจะเป็นคลิปตลกก็ได้เด้อค่ะ ฝากติดตามน้องวิวนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ